ล่าสุด ตรวจสอบสถานะเลย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้คลังโอนเงินอีก เจ็ดแสน ราย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายลวรณ แสงสนิท โฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า การจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ระยะเวลา สาม เดือนที่รัฐ เหลือประชาชนที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม จากผลกระทบจากที่ลงทะเบียนไว้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาภายในสัปดาห์นี้ จ่ายเงินครบ สิบห้า ล้านคน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม จ่ายกลุ่มในเกษตรกรเคยมีปัญหาไปแล้ว สี่แสน ราย และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมจะจ่ายอีก เจ็ดแสน คน สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้ แต่ยังไม่รับเงินมาตรการ ห้าพัน บาท จากกระทรวงการคลังสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนที่เว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันเลือกแถบเมนูสีเทา ตรวจสอบสถานะ ขณะที่ตรวจทบทวนสิทธิ์เหลืออีก สองจุดสี่ แสนคน แบ่งเป็น แปดหมื่น คน โดยเร่งกำลังตรวจสอบให้แล้วเสร็จในสัปดาห์นี้ส่วนอีก หนึ่งแสน คนมีปัญหาไม่พบตัวเนื่องจากแจ้งที่อยู่ไม่ตรงกับที่อยู่อาศัยจริง ทำให้ผู้ทบทวนสิทธิ์เดินทางไปหาไม่พบตัวตนดังนั้นให้กลุ่มนี้เดินไปแสดงตัวที่สาขาของธนาคารกรุงไทย โดยยังมีอีก หกหมื่น คนที่ติดต่อไม่ได้ กระทรวงการคลังประกาศให้เวลาจนถึงปลายเดือนนี้หากยังตรวจสอบไม่ได้ จะไม่ได้สิทธิ์ในโครงการ ทบทวนสิทธิ์ติดต่อธนาคารด่วนก่อนถูกตัดสิทธิ์ ภายในเดือนพฤษภาคมนี้พยายามเปิดการทบทวนสิทธิ์เนื่องจากในเดือนมิถุนายนเป็นการจ่ายเงินในรอบที่สาม เดือนที่สามแล้ว ถือเป็นเดือนสุดท้ายแล้ว ดังนั้นกระบวนการตรวจสอบและทบทวนสิทธิ์ควรจะให้ได้ภายในเดือนนี้ ส่วนคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนนั้นให้รอการช่วยเหลือในกลุ่มอื่นๆ ที่รัฐบาลจะออกมา มองว่าคนทั้ง หกสิบหก ล้านคนจะได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐทุกคน แต่การช่วยเหลืออาจจะไม่เท่ากัน เพราะผลกระทบต่างกัน นายลวรณกล่าว ล่าสุด วิธีเช็คเงินอุดหนุนบุตรสี่ขั้นตอนแบบง่ายๆสำหรับโครงการที่จะแจกเงินอุดหนุนบุตรเดือนละ หนึ่งพัน บาท ขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของการลงทะเบียน แต่สำหรับคุณแม่ที่มีลูกยังคงได้รับเงินอุดหนุนเดือนละ หกร้อย กันอยู่แล้ว เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดรอบเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกกันแล้ว ผู้ปกครองเช็คสถานะได้ด้วยตัวเองทางเว็บไซต์เงินบุตรแรกเกิดรอบเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หกร้อย บาท ออกแล้วเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม ส่งคำขอเงินอุดหนุนเด็กจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนสองพันแปดร้อยสี่ ราย เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการตรวจสอบเช็คเงินอุดหนุนบุตรได้ด้วยตนเอง กับสี่ขั้นตอนง่ายๆ แค่กรอก คลิกเท่านั้นโดย Facebook Page โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด โพสต์ข้อความถึงการจัดทำระบบตรวจสอบสิทธิ์ด้วยตนเองของผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูบุตรแรกเกิด โดยมีรายละเอียดดังนี้ กรมกิจการเยาวชนได้จัดทำระบบตรวจสอบสิทธิ์ด้วยตนเองหรือเซลฟ์เซอร์วิสของผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนบุตรหรือเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูบุตรแรกเกิดโดยใช้หมายเลขบัตรประชาชนของผู้ปกครองและบุตรที่ยื่นขอรับสิทธิเงินอุดหนุนบุตรโดยเข้าสู่ระบบทั้งการสแกน คิว อาร์ Code หรือตามลิงก์เงินอุดหนุนบุตร สำหรับการตรวจสอบเงินอุดหนุนบุตรในครั้งนี้มีดังนี้ หนึ่ง ระบุเลขประจำตัวประชาชนผู้ลงทะเบียน สอง ระบุเลขประจำตัวประชาชนบุตรแรกเกิด สาม ระบุรหัสยืนยันรูปภาพ สี่ กดค้นหาข้อมูลสำหรับข้อมูลดังกล่าวจะมีอัปเดตสถานะการจ่ายเงินของทุกรอบเดือน หากมีข้อสงสัยหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูบุตรแรกเกิด เช็คสิทธิ์เงินอุดหนุนบุตรเบอร์โทร ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก ห้า สาม สี่ หรือ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า ล่าสุดใครมีลูกดูด่วน เงื่อนไขแจกเงินคนละ สามพัน บาท มีตามนี้เตรียมลงทะเบียนได้เลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงการคลังและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ได้เตรียมชงครม.เสนอใช้งบ สามถึงสี่ หมื่นล้านบาท ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเช่น คนชราเด็ก ผู้พิการคนไร้บ้าน และคนที่ตกหล่น ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือโดยจะแจกเงินคนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนมิถุนายน ถึงสิงหาคม ซึ่งมีกลุ่มคนที่เข้าข่าย สิบสามถึงสิบสี่ ล้านคน ทางนี้จะยื่นให้คณะกรรมการกลั่นกรอง โครงการใช้พรก.กู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาท พิจารณาหากเห็นชอบ จะเสนอให้ครม.พิจารณาต่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ นอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้ขอให้ช่วยเหลือกลุ่มเครือข่ายวัฒนธรรมเช่น อาชีพนาฏศิลป์ ศิลปะพื้นบ้าน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอให้ช่วยเหลือบุคลากร ด้านนักกีฬา การเข้าถึงซอฟต์โลนของธุรกิจท่องเที่ยว โดยให้ทุกหน่วยงานทำการบ้านนำกลับมาเสนอใหม่ในกลางเดือนนี้โดยจะใช้เงินพรก.กู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาท ช่วยเหลือทั้งหมด จากนั้นจะเสนอคณะกรรมการกลั่นการใช้เงินกู้ และครม.พิจารณาต่อไป ในเบื้องต้นพม.จะเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบางจำนวน สิบสาม ล้านคน โดยแจกเงินให้คนพิการผู้สูงอายุเด็ก โดยเงื่อนไขนั้นจะให้คนที่เกิดแรกเกิดถึงอายุ หก ปี ใครมีเกณฑ์ตามนี้เตรียมตัวลงทะเบียนได้ โดยเพิ่มอีกคนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน เช่น เดิมได้รับเบี้ยผู้พิการ หนึ่งพัน บาท ก็จะเพิ่มเป็นเดือนละ สองพัน บาท ส่วนผู้สูงอายุจะได้เพิ่มจากเบี้ยอีกคนละ หนึ่งพัน บาท แต่คนไร้บ้านจะไม่แจกเป็นเงินแต่จะช่วยหาที่พักอาศัย และอาหารการกินให้แทน ส่วนอาชีพนาฏศิลป์นักกีฬาจะพิจารณาดูอีกว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ แต่ถ้าไม่ได้จะมีการจัดหามาตรการอื่นช่วย ล่าสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ คลังโอนเงิน ห้าพัน บาท อีก เจ็ดแสน คน เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม นายลวรณแสงสนิท โฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า การจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตามโครงการเราไม่ทิ้งกัน ภายในสัปดาห์นี้จ่ายเงินครบ สิบห้า ล้านคน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม จ่ายกลุ่มเยียวยาในเกษตรกร เคยมีปัญหา สี่แสน คนไปแล้ว ส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้จะจ่ายอีก เจ็ดแสน คน โดยขณะนี้ยังเหลือการตรวจทบทวนสิทธิ์อีก สองจุดสี่ แสนคน แบ่งเป็น แปดหมื่น คนกำลังตรวจสอบแล้วเสร็จในสัปดาห์นี้แต่อีก หนึ่งแสน คน มีปัญหาไม่เจอตัวเนื่องจากแจ้งที่อยู่ไม่ตรงกับที่อยู่อาศัยจริง ทำให้ผู้ทบทวนสิทธิ์เดินทางไปหาไม่พบตัวตนดังนั้นให้กลุ่มนี้เดินไปแสดงตัวที่สาขาของธนาคารกรุงไทย โดยยังมีอีก หกหมื่น คนติดต่อไม่ได้ กระทรวงการคลังประกาศให้เวลาจนถึงปลายเดือนนี้หากยังตรวจสอบไม่ได้ จะไม่ได้สิทธิ์ในโครงการ ภายในเดือนพฤษภาคมนี้พยายามปิดการทบทวนสิทธิ์เนื่องจากในเดือนมิถุนายนเป็นการจ่ายเงินในรอบที่สาม เดือนที่สามแล้ว ถือเป็นเดือนสุดท้ายดังนั้นกระบวนการตรวจสอบและทบทวนสิทธิ์ควรจะให้ได้ภายในเดือนนี้ ส่วนคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนนั้น ให้รอการช่วยเหลือในกลุ่มอื่นๆ ที่รัฐบาลจะออกมาอีก มองว่าคนทั้ง หกสิบหก ล้านคนจะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐทุกคน แต่การช่วยเหลืออาจจะไม่เท่ากัน เพราะผลกระทบต่างกัน นายลวรณกล่าวล่าสุดเปิดคุณสมบัติคนมีลูกที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ สามพัน บาท จากสถานการณ์ปัจจุบันรัฐก็เตรียมออกโครงการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบให้ทั่วถึงทุกกลุ่มล่าสุดจ่อเพิ่มโครงการช่วยเหลือกลุ่มใหม่เช่น คนสูงอายุ เด็ก ผู้พิการ คนไร้บ้าน และกลุ่มคนตกหล่น มอบให้เดือนละ หนึ่งพัน บาทนาน สาม เดือนเริ่ม เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม เบื้องต้น ตามแผนที่จะเสนอนี้คาดใช้งบ สามถึงสี่ หมื่นล้านบาท ซึ่งมีคนในกลุ่มนี้รอรับความช่วยเหลือประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ล้านคน โดยการใช้งบประมาณ สามถึงสี่ หมื่นล้านบาท โดยกระทรวงจะทำการตรวจสอบซ้ำเพื่อไม่ให้มีความซ้ำซ้อนกับผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือ เราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท สาม เดือน ผู้ที่ตกค้างจากโครงการเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน มีประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนแบ่งออกเป็น หนึ่ง ตัดสิทธิ์เพราะซ้ำกับประกันสังคม สอง ตัดสิทธิ์เพราะซ้ำกับกลุ่มเกษตรกร โดยสองกลุ่มดังกล่าวมีประมาณ หกแสน ราย คงเหลืออีก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านรายที่จะได้ใช้งบประมาณนี้